สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆของช่อง Krammy TV แล้วก็สวัสดีแฟนๆของนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ซาลีเวสกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาต่อความสนุกในบทที่ สามสิบสาม ของนิยายเรื่องนี้กันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกลับไปย้อนดูรายละเอียดของบทที่ หนึ่ง จนถึงบทที่ สามสิบสอง ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูมาตั้งแต่บทที่ หนึ่ง แล้ว แต่ยังไม่เคยดูรายละเอียดและก็ความสนุกในบทที่ สามสิบสอง ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ หรือจะกดไปที่มุมบนขวาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้สำหรับบทที่ สามสิบสอง และก็ playlist ของนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ซาลีเวสนะครับ โอเคครับ ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปต่อกันที่บทที่ สามสิบสาม กันเลยนะครับ บทที่ สามสิบสาม หลังจากที่แคลร์และซาลีเดินเข้าไปในสกายการ์เด้นและนั่งลงในที่นั่งที่จองไว้ ไม่นานนักลอเรนก็มาถึง แคลร์ ลอเรน สองเพื่อนรักกอดกันอย่างมีความสุขท่วมท้น จากนั้นพวกเขาก็ระลึกถึงอดีตอย่างตื่นเต้นขณะจับมือกัน พวกเขาใช้เวลาสักพักจนในที่สุดพวกเขาก็สงบลงจากความตื่นเต้น จากนั้นลอเรนก็พูดขึ้นว่า แคลร์ นี่เธอจ่ายเงินเก่งเหลือเกินนะ เธอจองสกายการ์เด้นเพื่อทานอาหารค่ำเลย แคลร์หัวเราะคิกคักอย่างยินดีและพูดว่า ก็เธออยู่ที่นี่ทั้งที แน่นอนว่าฉันต้องใช้เงินบ้าง เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน พูดตามตรงว่าฉันไม่มีคุณสมบัติจะทานอาหารที่นี่ ฉันรบกวนให้คุณดอริสยังจองผ่านบัตรสมาชิกของเธอให้ฉัน ลอเรนถอนหายใจและพูดว่า สกายการ์เด้นมีความต้องการค่อนข้างสูงใช่ไหม ฉันได้ยินมาว่ามันมีไว้สำหรับสมาชิกระดับไดมอนด์เท่านั้น แคลร์พยักหน้าและพูดว่า ใช่ พูดตรงๆ นี่เป็นครั้งแรกของฉันที่นี่ ลอเรนยิ้มและพูดว่า ขอบคุณมากนะแคลร์ เพื่อนรักของฉัน จากนั้นเธอก็พูดต่อว่า ระหว่างทางมาที่นี่ ฉันเห็นประกาศที่ทางเข้าแจ้งว่ามีการจองสกายการ์เด้นในอีกสามวันต่อมา เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ใช่ นั่นมันแปลกมาก เพราะว่าสกายการ์เด้นไม่เคยอนุมัติการจองมาก่อน ฉันสงสัยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ลอเรนพยักหน้าและกล่าวว่า เมื่อไม่นานมานี้มีวิดีโอที่เผยแพร่ทางออนไลน์เกี่ยวกับไฮโซลึกลับในโอลัสฮิลล์ที่มาพร้อมกับรถโรลส์รอยซ์ แถมยังมีบอดี้การ์ดหลายสิบคนในชุดดำและกระเป๋าเดินทางพร้อมกับเงินสด เพื่อซื้อสร้อยคอ พวกเธอดูวิดีโอนั้นหรือยัง ซาลีส่ายหัว แต่แคลร์พูดต่อว่า ฉันดูแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ทุกคนพยายามเดาว่าเขาเป็นใคร มีอะไรให้เดาเหรอครับ แน่นอนสำหรับการซุบซิบนินทานะสิ ทุกคนต่างอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ช่างมีความโดดเด่นและหล่อเหลา บางคนบอกว่าเขาเป็นประธานคนใหม่ของเอ็มแกรนด์กรุ๊ปเลยนะ ทันใดนั้นซาลีก็ตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ แต่ก็กลับมาสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว ลอเรนกล่าวต่อว่า ตอนนี้มีคนจองสกายการ์เด้นของแซงกิล่า นั่นเป็นการตัดสินใจที่ไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหม ฉันคิดว่าคนที่จองสถานที่นี้เป็นคนเดียวกันกับที่ซื้อสร้อยคอในวิดีโอ แคลร์หลบสายตาอย่างทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะพูดว่า เราไม่ได้เจอกันมานานแล้ว และเธอก็ยังคงเป็นยายจอมจุ้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย <laughs> แหม ก็การนินทาเป็นแรงผลักดันให้ผู้หญิงอย่างเราอยู่รอดได้นะยะ จากนั้นลอเรนก็พูดต่อว่า ฉันจะมาที่นี่ในอีกสามวันข้างหน้า เพื่อดูว่าใครกันที่มีอำนาจมากพอที่จะจองสกายการ์เด้นได้ ซาลีผู้ซึ่งนั่งฟังบทสนทนาทั้งหมดอยู่อย่างเงียบๆ จู่ๆก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมา สิ่งที่เขาทำก็คือการทำให้ภรรยาของเขาเซอร์ไพรส์และจัดงานแต่งงานที่เขาไม่สามารถให้เธอได้ในเมื่อก่อน เขาไม่ต้องการความสนใจใดๆ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะประเมินอิทธิพลของสกายการ์เด้นต่ำไป เขาคิดว่ามีคนจำนวนมากในโอลัสฮิลที่มีความคิดเดียวกันกับลอเรน และพวกเขาก็ต้องการอยากรู้ว่าคนที่จองสกายการ์เด้นนั้นคือใครแน่ๆ นี่มันชักจะเริ่มยุ่งยากขึ้นแล้วนะ ซาลีรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องคุยกับไอแซคล่วงหน้าและเตรียมการป้องกันไว้อย่างเต็มที่ในวันนั้น เขาไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในช่วงกลางของอาหารค่ำ ลอเรนก็พูดขึ้นว่า ก่อนที่ฉันจะมาที่โอลัสฮิล ฉันได้คุยกับเพื่อนๆร่วมวิทยาลัยของเราบางคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพวกเขาแนะนำให้จัดงานเลี้ยงรุ่น พวกเธอคิดว่าไงบ้าง ซาลีตอบทันทีว่า ไม่ละ ขอบคุณ ผมจะไม่เข้าร่วม ลอเรนถามอย่างสงสัยว่า ทำไมล่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมวิทยาลัยเดียวกันมาสี่ปี แต่เราก็ใช้เวลาร่วมกันหนึ่งปีเลยนะ ในตอนที่ซาลีถูกนายท่านวิลสันปู่ของแคลร์พามาที่ตระกูลวิลสัน เขาก็ได้ส่งซาลีไปที่มหาวิทยาลัยโอลัส และแจ้งให้แคลร์ทราบล่วงหน้า ซาลีและแคลร์ได้ใช้เวลาปีสุดท้ายร่วมกันในชั้นเรียนเดียวกัน หลังจากจบการศึกษาทั้งสองก็ได้แต่งงานกันทันที ซาลีไม่ได้สร้างมิตรภาพกับใครเลยในชั้นเรียน นอกจากนี้พวกเขาส่วนใหญ่ยังดูถูกซาลี ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจเลยเมื่อได้ยินเรื่องงานเลี้ยงรุ่นในครั้งนี้ แคลร์เองก็แสดงความไม่เต็มใจเช่นเดียวกัน เธอพูดกับลอเรนว่า ซาลีกับฉันขอผ่านนะ ฉันไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมชั้นส่วนใหญ่เลย หลังจากเรียนจบ ลอเรนรีบพูดอย่างรวดเร็วว่า สาเหตุหลักของงานเลี้ยงรุ่นในครั้งนี้เป็นเพราะดักลาส อดัม เขากำลังจะเปิดร้านอาหารซึ่งจะเริ่มเปิดในวันพรุ่งนี้ เขาเชิญชวนให้พวกเราทุกคนมาเยี่ยมชมร้านอาหารของเขา และถือเป็นการเลี้ยงรุ่นไปในตัวด้วย เธอไม่คิดว่าการไม่ไปงานเปิดตัวของเพื่อนจะเป็นการหยาบคายเหรอ ทันทีที่เสียงของลอเรนหยุดลง โทรศัพท์ของพวกเขาก็ส่งเสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าพร้อมกัน หลังจากนั้นกล่องสนทนาข้อความจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พวกเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาดู และเห็นว่าเป็นดักลาสที่เป็นคนสร้างกลุ่มแชทและเพิ่มคนมากกว่า สามสิบ คนในกลุ่ม ในบทสนทนากลุ่ม ดักลาสโพสต์ว่า เรียนเพื่อนร่วมห้องทุกคน ร้านอาหารของฉันจะเปิดอย่างเป็นทางการในตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่โอลัสฮิล ฉันขอเชิญทุกคนมาร่วมสนุกกับงานเลี้ยง มันอาจจะเป็นการรวมตัวในชั้นเรียนของเราก็ได้ เช่นเดียวกันกับลอเรนโทมัส หนึ่งในสองคนในชั้นเรียนของเราที่มาทำงานที่โอลัสฮิล และเธอจะมางานเลี้ยงรุ่นด้วย พวกฉันได้ยินมาว่าเธอยังโสดและว่างอยู่ คนโสดที่เหงาทุกคนในกลุ่มนี้ควรมา หลังจากนั้นไม่นาน การตอบกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มท่วมกลุ่ม เฮ้ย ยินดีด้วย โอ้ ลอเรนอยู่ที่โอลัสฮิลเหรอ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ฉันจะไปที่นั่นแน่นอน แล้วแคลร์ เบล หรือคนอื่นๆล่ะ เธอจะเข้าร่วมหรือไม่ ฉันได้ยินมาว่าแคลร์แต่งงานกับซาลีนักเรียนที่เข้ามากลางคันใช่ไหม นอกจากนี้ฉันได้ยินมาว่าซาลีเป็นลูกเขยจริงหรือไม่ ใช่ ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าฉันไม่ได้เจอทั้งคู่เลยตั้งแต่เรียนจบ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตแต่งงานของพวกเขาสมบูรณ์ แม้ว่าพวกเขาจะแต่งงานกันแล้ว แต่ฉันสงสัยว่านั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ แคลร์ขมวดคิ้วขณะมองเนื้อหาของข้อความและพูดกับซาลีว่า อย่าไปใส่ใจกับมันเลยนะคะ ซาลียิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่พวกเขาพูดถึงก็คือความจริง ผมชินแล้ว ลอเรนรีบตอบกลับในกลุ่มอย่างรวดเร็วว่า เฮ้ย อย่านินทาพวกเขานะ ฉันกำลังทานอาหารเย็นกับทั้งคู่อยู่ในตอนนี้ พวกเขาน่ารักมาก ว้าว นี่มันลอเรน ทั้งหมดรวมตัวกันอย่างรวดเร็วและประหลาดใจกับข้อความของลอเรน มีคนในกลุ่มแท็กซาลีในขณะนั้น เขาก็คือดักลาสผู้สร้างกลุ่ม ซาลี แม้ว่าคุณจะใช้เวลาอยู่กับเราสั้นๆ แต่ฉันจำได้ว่าเราเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย คุณกับภรรยาต้องมาในวันพรุ่งนี้นะ พูดตามตรงว่าซาลีมีความประทับใจที่ดีต่อดักลาส เขาเป็นคนที่ดีมาก และเขาปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเท่าเทียม และไม่เคยทำร้ายผู้อื่น เขาเป็นหนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนที่สนิทกับซาลีด้วย เมื่อมองไปที่คำเชิญที่จริงใจของเขา ซาลีก็ตอบทันทีว่า โอเคเลย พรุ่งนี้เราจะไปที่นั่นแน่นอน ดักลาสตอบอย่างรวดเร็วว่า เยี่ยมมาก มันคงจะเป็นงานเลี้ยงรุ่นที่ยอดเยี่ยมมากแน่ๆ และบทที่ สามสิบสาม ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากพากย์บทที่ สามสิบสาม นี่เลยนะครับ มันรู้สึกเขินๆตอนไปพากย์เสียงแคลร์แล้วก็ลอเรนตอนที่เขาคุยกันแหละ มันรู้สึกแปลกๆยังไงก็บอกไม่ถูกนะครับ เราต้องแอปเสียงเป็นผู้หญิงนะ มันรู้สึกเขินๆยังไงก็ไม่รู้ สำหรับเนื้อหาในบทข้างหน้าก็จะเป็นงานเลี้ยงรุ่นของพวกซาลีนะครับ แน่นอนว่างานเลี้ยงรุ่นแบบนี้ก็จะต้องมีตัวสร้างปัญหาและก็พวกตัวประกอบที่จะต้องคอยเชียร์อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ